สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับก็อยู่กับช่อง Bank สาย Chill อีกครั้งนึงเองนะครับ โดยตอนนี้นะเราก็มาอยู่กันบน สกายวอล์ก ถนนสีลมนะครับ หรือว่าถ้ามองฝั่งนู้นเนี่ยก็จะเป็นฝั่งของสวนลุมพินีนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมขอพาเพื่อนทุกคนนะครับ ไป ชมกันที่ห้างเซ็นทรัลพาร์คกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยครับวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็เป็นวันแรกของการ เปิดให้บริการห้างแห่งนี้นะครับ แต่ว่าในส่วนของการเปิดให้บริการเนี่ยยังไม่ได้เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเปิดเพียงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็จะคาดว่านะครับ อันนี้คาดว่าจากที่ผมลองหาข้อมูลมานะ ก็คือ จะมีการเปิดอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ถ้าไงเนี่ยต้องมารอติดตามกันดูนะครับว่า ในเดือนพฤศจิกาเนี่ย จะเปิดช่วงวันไหนนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวในคลิปนี้พาไปชมกันนะครับ ส่วนใครนะครับที่จะเดินทางมาที่นะ สามารถเดินทางมาได้หลายช่องทางมากนะครับ เอาสะดวกสุดเลยนะ ก็เป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ บี ที เอส มาลงสถานีศาลาแดงนะครับ ลงสถานีศาลาแดงนะครับ แล้วก็ ออกทางออกที่ห้านะ หรือว่าถ้าเป็น เอ็ม อาร์ ที นะครับ เอ็ม อาร์ ที เนี่ยนะ ก็ลงสถานีสีลมนะครับ ทางออกที่สองนะฮะ แท็กซี่ก็ได้นะครับ รถเมล์ก็มีนะ รถเมล์นี่ไงเดี๋ยวผมจะขึ้น list ไปให้นะครับ ว่ามีรถเมล์สายไหนผ่านบ้านเองนะครับ เนี่ยนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ อันนี้จะเป็นจุดของ Skywalk นะ Skywalk ที่เดินเชื่อมมาจากทางรถไฟฟ้าทั้งสองสายนะครับ เห็นไหม ก็บอกนะครับว่า Skywalk อันนี้เนี่ยนะครับ ใช้เวลาในการทำหนึ่งวันเท่านั้นนะฮะ ในการตกแต่งกับพวกต้นไม้ต่างๆครับ ซึ่งใช้เวลาค่อนข้างเร็วมากนะฮะ แต่ว่ายังทำไม่เสร็จดีนะครับ ตอนที่ผมมานี่ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวภายในเป็นไงบ้าง เดี๋ยวพาไปสำรวจกันนะครับ โอเคป่ะ นี่นะครับ โลโก้เซ็นทรัลพาร์คนะครับผม ตัวนี้นะครับ จะเป็น ห้างที่อยู่ในโครงการของดุสิตธานีนะครับ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็น ป๊อปมาร์ทนะครับ ตอนนี้ยังไม่เปิดนะ ป๊อปมาร์ทเนี่ยจะเปิดวันที่ หก กันยานะครับ หรือว่า วันเสาร์นะฮะ เสาร์นะครับ คือถ้าใครเดินเข้ามาทางสกายวอล์กเนี่ยจะเห็นเลยนะครับ ว่ามีป๊อปมาร์ท เรามาชมแต่ละชั้นกันนะว่าแต่ชั้นเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับ โอเคงั้นไปไปกัน อ่ะโอเค เดี๋ยวเราก็จะทำการพา ชมให้ครบทุกชั้นเลยนะครับ ว่าทุกชั้นเนี่ยจะมีประมาณไหนนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับ มีเปิดนะตอนนี้ทั้งหมด แปด ชั้นนะครับ โดยชั้นล่างสุดเนี่ยจะเป็นชั้น แอล จี นะครับ แอล จี ชั้นนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวแบบว่าเป็นสตรีทฟู้ดนะครับ แนวสตรีทฟู้ด รวมๆมานะฮะ ก็ด้านล่างก็จะบรรยากาศจะประมาณนี้ นะครับ มีขาย ค่อนข้างเยอะมากนะ คนก็ค่อนข้างเยอะมากเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยของกินนะครับ ของกินของกินเล่นนะมันมีนะ มีอันนี้เป็นบาร์เป็น coffee นะ มีบัตร มี เป็นพวก ของทั่วไปนะฮะ วันนี้ก็เป็นโซนกินข้าวนะครับ ฝั่งซ้ายก็เป็นจุดสั่งอาหาร แล้วก็มีโต๊ะให้ทานอาหารด้วยเองนะ ก็มีถือว่าค่อนข้าง หลายเจ้า ค่อนข้างหลายเจ้านะ อากาศกำลังเย็นได้ที่เลยนะ ครับ อาจจะ มองเห็นรวมๆอาจจะไม่ค่อยชัดมากนะครับ เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้ชั้นล่างสุดเนี่ย คนค่อนข้างเยอะมากนะครับ เยอะมากจริงๆนะฮะ นี่นะครับ พาชมกันคร่าวๆกับตรงชั้น G เอ้ย แอล จี นะครับ แอล จี นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมมีตรงนี้ด้วย อันนี้เป็นตัว Food Ticket Machine นะครับ เป็นตัวเครื่องแลกบัตรนะ เอาโอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น G กันต่อนะครับ ก็คือชั้นที่เรามาเมื่อกี้นี้นะ อ่ะ ตอนนี้นะครับเราก็ ขึ้นมาอยู่ชั้น G แล้วนะ ชั้น G นี่ก็จะเป็น ชั้นที่มีทั้งคาเฟ่นะครับ อาหารชื่อดังนะ เป็นแนวอาหารเหมือนกันแหละ คิดว่านะ เออ ใช่ใช่ เป็นแนวอาหารเหมือนกัน แต่ชั้นนี้ก็คือ คนจะน้อยกว่าหรือเปล่า น่าจะใช่ ก็จะมี เป็นอาหารคาเฟ่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเป็นพวก เอ่อของท็อป ฟู้ดฮอลล์นะครับ เซ็นทรัลพาร์ค แล้วก็มีอะไร อ่า เชคโฮมโซนนะครับ มันเป็นแนวแบบเหมือนสไตล์แบบว่ารวมเหมือนกันนะ แต่นี่คือยังมีพวก แนว coffee อันนี้อะไรอ่ะ มอสซ่านะครับ มอสซ่านะ โอ้ ข้างหน้าเรานี่รู้สึกว่าคนจะเริ่มเยอะแล้ว แต่ว่ามีอะไรนะ อันนี้อะไรอ่ะ ชีสเหรอ อะไรไม่รู้ อ๋อ เป็นชีสเค้กนะครับ โอ้โห เฮ้ยนี่ครับมุงอะไรกันเนี่ย ข้างหน้านี้นะครับ ตรงด้านหน้า เอ่อ ท็อป ฟู้ดฮอลล์นะครับ ก็ มีคนมารุมมาตุ้มกันเยอะเลยนะ ซึ่ง ไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยมีดาราหรือว่ามี นักร้องมาหรือเปล่านะครับ ก็คือคน ยืนค่อนข้างเยอะ นะ เนี่ย ไม่รู้ว่ามีใครมานะครับ เนี่ยคนเยอะเลยอะ ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ที่นี่นะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นคือเป็นแบบว่าเป็น pet friendly นะครับ ก็คือเราเนี่ยสามารถเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาเดินเล่นภายในห้างได้นะครับ ตามกฎของห้างทั่วไปนะฮะ กับอันนี้จะเป็นบรรยากาศนะ ก็จะมีบางส่วนนะครับ ที่ยังไม่เสร็จนะ เช่นอันเนี้ย อันเนี้ยยังมีการ ปูผ้าอยู่นะ ยังไม่เสร็จนะครับ นี่นะ โอ้ โอเค ก็สำหรับชั้นนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับชั้น G นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปชั้นต่อไปกันนะฮะ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ชั้นหนึ่งนะครับ ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นจุดของ Pop Mart นะ Pop Mart นะครับ ชั้นหนึ่งนี้ก็ จะเป็นจุดที่เชื่อมต่อกับ บี ที เอส Skywalk นะครับ จุดที่เชื่อมต่อกับ Skywalk นะฮะ
แต่แบบแรกอาจจะนาน
ตัวนี้นี่ก็จะมีทั้ง แบรนด์แฟชั่นนะครับ beauty นะ ก็เสริมสวยต่างๆนะครับ มีพวก อ๋อ จะมีพวกแบรนด์กาแฟด้วยนะ นี่ครับเสื้อผ้านะ ก็ จะมีบางส่วนที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ยังไม่เรียบร้อยดีนะ ก็ต้องใช้เวลากันหน่อยนะครับ เพราะว่า แต่ที่บอกนะครับว่าที่นี่เนี่ย เพิ่งสร้างเสร็จไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือยังไม่ได้เต็มเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่เต็มร้อย ยังไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ถ้าถามผมนะว่า ตอนเนี้ยวันที่สี่ที่มีการเปิดเนี่ย ถามว่าไม่เหม็นกลิ่นสีบ้างไหมนะครับ ผมบอกเลยนะว่า กลิ่นไม่ค่อยมีนะ เบาบางมากครับ จนถึงแทบไม่ได้กลิ่นเลยนะ จะได้กลิ่นตอนนี้เป็นพวกน้ำหอมนะครับ สำหรับชั้นนี้นะ แต่ที่ชั้น G ข้างล่างเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ชั้น G อ่ะ มีกลิ่นสีบางๆนะครับ แล้วก็เหมือนมีกลิ่นพวกปูนซีเมนต์เล็กน้อยนะครับ อันนี้จะที่ผมได้กลิ่นนะ สำหรับชั้น G ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังเปิดไม่เรียบร้อยนะ นี่ครับ ยังปิดกันอยู่นะฮะ นี่นะครับ ยังปิดกันอยู่นะ เดี๋ยวเราไปต่อกันชั้นสองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ตอนนี้ก็อยู่ที่ชั้นสองนะครับ ชั้นสองเนี่ย จะเป็นสไตล์แบบแบรนด์แฟชั่นไลฟ์สไตล์นะครับ ไลฟ์สไตล์มีพวก Sunny World นะครับ Comma N นะ Journal เป็นแนวแบบเสื้อแบรนด์เนมแบรนด์ต่างๆนะ มีหลายนะ Uniqlo ด้วยนะ Uniqlo นะครับ แล้วก็ Dyson Stanley Coffee นะครับ ก็มี ป่ะมีพวก เครื่องสำอางนะครับ เครื่องสำอางอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะนะ อืม อะไรนี่ อ๋อ เครื่องเสียง เป็นตัวเลือกเครื่องเล่นแผ่น โอ้โห ทำเรโทรมาก อืมนี่เก็บเครื่องเครื่องเสียงนะครับ มีพวกเป็น เอ่อ พวกนี้นะ หูฟัง True Wireless นะครับ ฟังบลูทูธนะ เนี่ย โอ้มีหลายอย่างนี่แฮะ นะครับ ให้ดูอะไรกัน
สวัสดีครับ น้องมะเหมี่ยวแฟนๆมากมายตรงนี้เลยต้องขอ
อันนี้ไม่รู้เขาทำอะไรนะ
ทักทายทุกคนที่
นี่ครับ มันก็จะเป็นพวกเสื้อ เสื้อผ้าหมวก มีเป็นแบรนด์เนมนะครับ ไม่เห็น Pop Mart อีกจุดนึงด้วยนะ ใครที่เป็นสาวก Pop Mart ก็น่าจะถูกใจกันนะครับ เพราะว่าที่นี่เขาก็มีเป็นเหมือนกับเป็นช็อปของ Pop Mart มาโดยตรงนะครับ โดยตรงนะ มี iStudio ด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้นะ เปิดช็อปค่อนข้างใหญ่เลยนะครับสำหรับ iStudio นะครับ นู่นนะ Pop Mart นะ สาวก Pop Mart ก็น่าจะชอบกันนะ เนี่ย Uniqlo Uniqlo นี่บอกเปิดวันที่สามตุลาคมก็คือเปิดวันที่สามเดือนหน้านะครับสำหรับ Uniqlo นะ นี่ Pop Mart ข้างล่างน่าจะเป็น Pop Up มั้ง นี่แต่นี่จะเป็นจุดที่เป็นช็อปของเขานะ มีการจัดของแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ขายนะ ครับ จะเปิดวันที่หกกันยายนนะครับ ตามที่แจ้งไว้ตรงนี้เลยนะสำหรับใครที่จะมาซื้อนะครับ วันที่หก กันยายนหรือก็คือวันเสาร์นั่นเองนะครับ อยู่ชั้นสองนะ ชั้นสองนะครับ ใกล้กับบันไดเลื่อนด้านหน้านะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อชั้นสามกันดีกว่านะครับ ว่าชั้นสามจะมียังไงอะไรกันบ้างนะ ก็ต้องแจ้งก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย หลายหลายแบรนด์นะครับ หรือว่าหลายๆร้านเนี่ยยังทำไม่เรียบร้อยนะครับ ทำไม่เรียบร้อยนะ เห็นปะ ไม่เรียบร้อยนะครับ แต่ก็คือมีหลายๆแบรนด์หลายๆร้านนี่ก็เริ่มทำแล้วนะครับ มาต่อกันที่ ชั้นสามนะครับ อันนี้เป็นชั้นที่สามแล้วนะ ชั้นสามนี่ก็จะเป็นเขาเรียกไง เป็นการรวมแบรนด์ Activewear ก็ขอโทษขออภัยครับนึกผิด รวมแบรนด์ Activewear และ Lifestyle Fashion นะครับ มีก็ยังไม่เรียบร้อยนะยังกำลัง ทำกันอยู่นะครับ หรือว่ากำลังปรุงกันอยู่นะ นี่ก็จะเป็น อะไรอ่ะ กระเป๋าเดินทางนะครับกระเป๋าเดินทาง อืม แต่ตามตรงนะคือ กลิ่นสีไม่มีไม่มีแล้ว ไม่ได้กลิ่นสีเลยนะครับ อืม ไม่มี ไม่มีกลิ่นสีนะครับ อืม ไม่มีกลิ่นสีนะ ตั้งแต่ที่ดูเนี่ยคือ กลิ่นสีไม่มีนะ เมื่อกี้ลองถอดหน้ากากด้วย กลิ่นสีเบาบางมากนะครับ หรือว่าแทบไม่ได้กลิ่นเลยนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าจะผมมาเนี่ย นึกว่าแบบ กลิ่นจะแรงนะสรุปก็คือ ไม่มีกลิ่นนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะ นะครับ ไปที่เห็นตอนนี้ก็มีอะไรอะ True เหรอ Trust เหรอโคลัมเบียครับเป็นพวกแบรนด์กระเป๋าแบรนด์หมวกอะไรพวกนี้นะ นี่นะ นี่ยังมีนี่เห็นปะ Open Soon นะครับ อันนี้เป็นของอะไรอ่ะ อันนี้จะเป็นผมไม่แน่ใจว่าของอะไรเบอร์ เบอร์สกาเหรอ <laughs> ผมไม่แน่ใจนะก็คืออันนี้คือยังไม่เสร็จนะครับกำลังอยู่ช่วง ทำกันอยู่นะกำลังปรับปรุงพื้นที่กันอยู่นะครับ เนี่ยอันเนี้ยอันนี้ก็ด้วยยังไม่เสร็จนะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันชั้นสี่ดีกว่านะครับไป อ่าตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่กับชั้นที่สี่แล้วนะครับ ชั้นที่สี่นี่ก็จะเป็น รวมแบรนด์ gadget นะครับ gadget จากทั่วโลก พร้อมโซนธนาคารก็คือมีธนาคารอยู่ตรงชั้นนี้นะครับ ชั้นสี่นะฮะ นี่ครับพอขึ้นมาเนี่ย เราก็เจอกับแบรนด์หนึ่งก่อนเลยนะครับนั่นคือแบรนด์ของกสิกรนะครับกสิกรอยู่ตรงจุดนี้นะ แล้วก็ด้านในเนี่ย จะมีของธนาคารกรุงเทพนะครับ ตรงเข้าไปด้านในนะ มีของกรุงเทพอีกหนึ่ง ธนาคารหรือสถาบันการเงินนะครับ น่าจะมีแค่สองกับตัวนี้นะ เออ อ๋อ มีนี่ อันนี้เป็นของไทยเครดิต ไทยเครดิตจะอยู่ใกล้กับธนาคาร จะอยู่ใกล้กับธนาคารกรุงเทพนะ นอกจากสถาบันการเงินต่างๆ อันนี้ก็จะมีพวกสปานะครับ แล้วก็พวกเกี่ยวกับคลินิกนะ คลินิกผิวพรรณนะครับ แล้วก็ เป็นอะไรอ่ะ อ่า flagship store นะครับ flagship store คืออะไร <laughs> ไม่แน่ใจนะ แต่ก็คือ มีเป็นพวกเนี่ยเสื้อผ้า เสื้อผ้าเหมือนกันนะ ห้องน้ำมีให้บริการทุกชั้นนะครับ ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นไงผม เพราะผมเพิ่งมานะ ยังไม่ได้สำรวจห้องน้ำนะครับ นี่เสื้อผ้าเป็นของ High School เอ้าไม่ใช่ Active เป็นของ Active นะฮะ Apex ข้างหน้านู้นเป็นของ Banana ไอ ที มีโซน Banana ไอ ที ด้วย ชั้นนี้จากที่ดูนี่ก็คือเหมือนกับว่าจะสร้างไปค่อนเสร็จเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ค่อนข้างเยอะแล้วนะ นี่นะครับ Banana ไอ ที Banana ไอ ที อยู่ชั้นที่สี่นะครับ แล้วก็มีวัตสันนะฮะ วัตสันนะครับ ก็มีอะไรอ่ะ มาสึคิโยะนะ ซัมซุงนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นอันนี้ โอ้โห ทำให้ผมต้องหยุดชะงักไปช่วงหนึ่งเลย งานเรซิน งานเรซิน ใครที่ชอบก็มานี้ได้ โมเดล โอ้โห นะครับ โมเดลเรซิน ผมว่าใครที่เป็นสายเก็บพวกนี้ น่าจะต้องถูกใจกันแน่ๆนะ ข้างในมีเป็นพวกโมเดล โมเดลรถ เออ มีรถ มีโมเดลเป็นรถ รถเหล็กครับ เครื่องบิน อันนี้ก็เครื่องบินนะ เครื่องบินสายการบินนะครับ ข้างในเป็นพวกโมเดล figure จากอนิเมะ เดี๋ยวเรารู้กันนะ แล้วข้างหลังก็เป็น อ่า วันพีซนะครับ วันพีซ โอ้โห ดู เดมอนนะ พอเราเดินมานะครับ ก็มี อ่า อังเกอร์ อังเกอร์ หรืออังเคอร์เนี่ย แล้วก็มีเป็นของเสี่ยวมี่นะครับ เสี่ยวมี่ แล้วก็มีเป็นของ เจ ไอ บี นะครับ เจ ไอ บี ก็มีจัดบูธอยู่หรือช็อปอยู่ตรงข้างๆกับเสี่ยวมี่นะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะ แล้วพอเราเดินไปอีกเนี่ย มัน แล้วพอเราเดินไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ Insta สามหกศูนย์ นะครับ Insta สามหกศูนย์ นะ นี่มีกล้องหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับ มีจัดโปรด้วย ถึงวันที่วันที่สิบสองกันยานะ ใครมาดู ใครสนใจมาดูได้นะ จริงๆผมก็อยากได้นะ ของ Insta ตัวเนี้ยนะครับ อยากแบบ อยากมีเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวค่อยซื้อนะครับ ค่อยดูทีหลังดีกว่านะ กับ Insta สามหกศูนย์ นะครับ แล้วก็ เนี่ยตัวเนี้ยจะมีของ True นะครับ ศูนย์ True อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ True Sphere ครับ ก็อยู่ตรงนี้นะ โอเค สำหรับชั้นสี่ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูชั้นห้ากันต่อนะครับ ก็เพิ่งเห็นศูนย์ เอ เอส อยู่ตรงนู้นนะครับ อยู่ใกล้กับ Big Camera นะ หรือว่าติดกับบันไดเลื่อนนะ ขึ้นมาก็จะเจอเลยนะครับสำหรับศูนย์ เอ เอส นะครับ โอเค ไปต่อชั้นห้ากันดีกว่า มาต่อที่ชั้นห้านะครับ ชั้นห้านี่ก็เป็นชั้นที่รวมพวกอาหารระดับพรีเมียม ฮะ พรีเมียมเลยนะเพื่อนๆ นี่นะ อาหารระดับพรีเมียมนะครับ ดูที่ว่าพรีเมียมแบบไหนโหวันนี้เป็นมากุโระกัปปัว ไหนมีก็มี คำพูนนะครับ โอ้โห คนเยอะจัง คนรอเข้าร้านเยอะมากเลยอ่ะ มีฮาเกนดาสนะครับ นี่นะฮะ คนเยอะนะ คนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอ้โห ดูดิ ดอกไม้ ช่อดอกไม้มอบให้แด่ร้านนะครับ ชีวามิยะเหรอ คนรอเยอะอยู่นะเนี่ย อันนี้ยังไม่เปิด ชื่อร้านอะไร เซียนหยวนนะครับ เซียนหยวนยังไม่เปิดนะ แล้วก็ มี โอ้โห คนเยอะจัง คนรอร้านอะไรเนี่ย คนรอเยอะมากอ่ะ คนรอเยอะมากอ่ะ อะไรอ่ะ คัตสึมิโดริซูชิเหรอ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะทางร้านคาสิมิโดรินะคะ ไม่สนับสนุนการซื้อขายบัตรคิวบริเวณหน้าร้านนะคะ เพื่อความเป็นธรรมกับผู้ลูกค้า
อ๋อน่าจะเป็นซูชินะอันนี้
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ
คือ
คาสิมิโดรินะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ
คือถ้าจะเป็นเกี่ยวกับพวกซูชินะ คือคนรอเข้าร้านกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อ๋อ อันนี้เป็นเมนูกลับบ้าน ขอดูหน่อยแล้วกันนะ มีซูชิ โอ้โห นี่นะครับ ราคาก็มีเริ่มต้นก็เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ มีเยอะนะ เราไปต่อดีกว่า เมื่อกี้เขาประกาศแสดงว่าน่าจะมีคนขายคิวแน่ๆ ดูทรงละ ไม่ใช่ที่นี่ก็น่าจะเป็นที่อื่น เอ๊ะ นี่ก็ ร้านนี้ยังไม่เปิดนะ ร้านนี้เป็นร้านอะไรเนี่ย เป็นสมูทตี้เลย ไม่เปิดนะครับ อันนี้ แล้วก็ร้านอะไรอ่ะ เสมา ฟูเหรอ ผมอ่านไม่นั่นเท่าไหร่แฮะ เซมาซิ นี่นะ อันนี้ก็มี ที พี ที นะครับ แต่คิดว่าน่าจะยังไม่เปิดนะ อ้าว เปิดแล้ว เปิดแล้ว อยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ นี่ โอ้โห เป็นชานะครับ อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนเป็นสนามเด็กเล่นเลยอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็นสนามเด็กเล่น เฮ้ยดีไง เป็นสนามเด็กเล่นของเด็กนะฮะ อันนี้มีป้ายด้วย มีป้ายตรงนี้บอก ด้วยนะครับ ใครที่มาเล่นกันก็ ระมัดระวังกันด้วยนะ ดูแลบุตรดูแลบุตรหลานกันด้วยนะครับ ว่า เป็นไงบ้างนะ เพราะว่าทางนี้เนี่ยจากที่ผมอ่านเมื่อกี้เนี่ย จากที่ผมอ่านเมื่อกี้เนี่ยคือเขาไม่รับผิดชอบ ในเรื่องต่างๆนะครับ ก็คือถ้าใครเอาบุตรหลานมาที่นี่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะ อันนี้ก็เป็นฮิโตริซูชิ เอ้ยชาบูนะ ฮิโตริชาบูนะครับ เป็นแนวชาบูนะ อืม ได้กลิ่นแล้วหิวแฮะ อืม โอ้ นี่เป็นแนวเค้กเหรอ เป็นแนวเค้กคล้ายๆคาเฟ่นะ คิดว่าน่าจะ คิดว่าน่าเป็นคาเฟ่นะ ไอเราก็เขาเรียกว่าไง ผมก็ไม่ค่อยได้มาแนวพวกนี้ด้วย ก็เลยอาจจะไม่รู้ในบางอย่างนะฮะ แต่ก็คือพาชมบรรยากาศกันนะครับ กับที่ เซ็นทรัลพาร์คแห่งนี้นะครับผม โดยแบงค์สาย Chill นั่นเองนะครับ พาทุกคนสำรวจ ห้างเซ็นทรัลพาร์คกันในวันที่ สี่ กันยายน สองห้าหกแปด นะครับ หลงจริง โอ้แต่ผมชอบบรรยากาศอย่างเงี้ย แต่งได้ดูดี คือมันโอเคเลยอะ อะไรอะไรเนี่ย อันนี้ ไม่ซอนเหรอ คนรอ คนรอเข้ากินตามร้านก็ ค่อนข้างนั้นอยู่นะ โอเค ชั้นห้าก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนชั้นหกนะครับ ผมเพิ่งมาเช็คนะ นั่นก็คือชั้นหกเนี่ย ตอนนี้ยังไม่เปิดให้บริการนะครับ เปิดให้บริการเดือนธันวาคมนะครับ เป็นชั้นดาดฟ้า พร้อมวิวพาโนรามิกนะครับ ไม่มีซันรูฟนะครับ ไม่ใช่หลังคานะครับ ก็ไว้เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดือนธันวานะครับ หรืออาจจะเป็นเดือนพฤศจิกาเนี่ย อาจจะมาสองรอบ มาดูกันว่า วิวบรรยากาศเนี่ยจะเป็นไงบ้างนะครับ กับที่เซ็นทรัลพาร์คแห่งนี้นั่นเองนะ ส่วนคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันกับภายในห้างนะ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะขอพาเพื่อนทุกคนนะครับ ขอพาเพื่อนทุกคนไปชมบรรยากาศด้านนอกกันต่อว่าเป็นไงบ้าง นะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันค่ะโอเคไปแล้วครับ